สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่หวังดีเสมอ Channel พื้นที่สำหรับทุกคนที่อยากเติบโตอย่างอ่อนโยน มีความหมาย และไม่ลืมรักตัวเองระหว่างทาง วันนี้ผมอยากชวนคุณมาฟังสรุปจากหนังสือทรงพลัง ที่ช่วยเปลี่ยนชีวิตของใครหลายคน ชื่อว่า 15 กฎการเติบโตที่ทำให้คุณเก่งขึ้นตลอดชีวิต ผู้เขียนจอห์น ซี แม็กซ์เวลล์ผู้เชี่ยวชาญด้านภาวะผู้นำที่อยู่ในสนามความคิดเรื่องการเติบโตของมนุษย์ตลอดชีวิต หนังสือบอกอะไรเราบ้าง มันบอกว่า คนไม่ได้เติบโตเพราะเวลาเปลี่ยน แต่เติบโตเพราะตั้งใจเปลี่ยน และนี่คือ 15 กฎแห่งการเติบโตที่ทำให้เราเก่งขึ้นจากภายใน เริ่มกันที่กฎที่ 1 กันเลยนะครับ การเติบโตไม่ใช่สิ่งบังเอิญ ต้องตั้งใจ ไม่มีใครดีขึ้นเพราะปล่อยชีวิตไหลไปวันๆ คนที่เติบโตวางแผนที่ตัวเองเติบโต กฎที่ 2 รู้จักตัวเองให้มากพอถึงจะพัฒนาตัวเองได้ เมื่อรู้ว่าเราถนัดอะไร ชอบอะไร และอยากเป็นใคร พลังทั้งหมดจะพุ่งไปในทางที่ถูก กฎที่ 3 เลือกเส้นทางที่ทำให้เราโต ไม่ใช่สบาย การเติบโตมักเจอกับความยาก แต่ความยากนั้นคือการลงทุน กฎที่ 4 การเรียนรู้ไม่จบเมื่อจบการศึกษา คนที่ประสบความสำเร็จไม่หยุดเรียน เพราะโลกไม่เคยหยุดหมุน กฎที่ 5 การสะท้อนตนทำให้เราโตเร็วขึ้น ไม่ใช่แค่ทำ แต่ต้องหยุดคิดว่าได้เรียนรู้อะไรจากที่ทำไป กฎที่ 6 ปรับเปลี่ยนนิสัยเพื่อรองรับชีวิตที่ดีขึ้น นิสัยในตอนนี้พาชีวิตเรามาณจุดนี้ ถ้าอยากไปอีกระดับ นิสัยก็ต้องยกระดับเช่นกัน กฎที่ 7 เราต้องยอมรับว่า การเติบโตมีราคา อาจเป็นราคาแห่งเวลา ความเหนื่อย เงิน หรือการเสียใจ แต่การไม่เติบโต แพงกว่าเสมอ กฎที่ 8 ความสม่ำเสมอคือเชื้อเพลิงแห่งการเติบโต ไม่ต้องทำเยอะครั้งเดียว แต่วันละนิด ทุกวัน คือสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตได้ กฎที่ 9 สิ่งแวดล้อมมีผลต่อการเติบโต อยู่กับคนที่ทำให้เราดีขึ้น เราก็ดีขึ้น อยู่กับคนที่ดูดพลัง เราก็จะหยุดโต กฎที่ 10 ส่องจุดแข็งมากกว่าจุดอ่อน โตได้เร็วที่สุด เมื่อทุ่มให้สิ่งที่เราถนัดที่สุด กฎที่ 11 การเสียสละคือประตูสู่อีกระดับของชีวิต ทุกการเติบโตต้องปล่อยบางอย่าง บางครั้งต้องปล่อยความสบายเพื่อกลายเป็นความสำเร็จ
กฎที่ 12 ความยั่งยืนชนะความรวดเร็ว อย่ามองว่าโตช้า มองว่า ช้าแต่อยู่ได้นาน กฎที่ 13 ให้เป้าหมายเป็นเข็มทิศชีวิต การมีเป้าหมายทำให้เราไม่สับสนว่าจะต้องเลือกอะไร กฎที่ 14 คนรอบตัวคือแรงส่งการเติบโต ถ้าอยากเดินเร็ว เดินคนเดียว ถ้าอยากเดินไกล เดินกับคนที่สนับสนุนเรา กฎที่ 15 การเติบโตที่ดีที่สุด คือการเติบโตที่แบ่งปันได้ การให้ความรู้ ความช่วยเหลือ และกำลังใจให้คนอื่น จะขยายทั้งมนุษย์คนอื่น และขยายตัวเราเองด้วย นี่คือ 15 กฎแห่งการเติบโต ไม่จำเป็นต้องทำครบพร้อมกัน เริ่มจากเพียงข้อเดียวที่ตรงกับชีวิตเราตอนนี้ และทำต่อเนื่องจนมันเป็นส่วนหนึ่งของตัวเรา สุดท้ายนี้ การเติบโตไม่ต้องแข่งขันกับใคร ไม่ต้องเก่งกว่าคนอื่น แค่เก่งกว่าเมื่อวานของตัวเอง ก็เพียงพอแล้ว ขอให้เราทุกคนเติบโตอย่างสวยงาม ในแบบของเรา ในจังหวะของเรา โดยไม่ลืมรักตัวเองระหว่างทาง หวังดีเสมอ Channel หวังดีกับคุณเสมอนะครับ แล้วพบกันในตอนหน้า สวัสดีครับ